ค่ะคลิปนี้ชิ้นหลังต่องานแถวที่สี่สิบนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็พลิกกลับงาน เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงมา ที่หลักนี้เลยนะคะ ตรงหลักที่สองเนี่ยค่ะ แล้วขึ้นโซ่สาม พันหัวเข็มขึ้นหลักตรงสามหลักเนี่ยนะคะขึ้นตรงหลักตรงกลางเลย เนี่ยนะคะ ตรงนี้ถูกลดมา ครึ่งลายนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งค่ะขึ้นดอก ที่หนึ่งตรงนี้ หลังจากนี้งานก็จะปกติแล้วนะคะลดแค่ลดแค่นี้เองค่ะนิดหน่อย เจ็ดหลักปกตินะคะ แล้วก็ไปดอกที่สองเลยค่ะ ต่อที่ดอกที่สามนะคะ ไปต่อที่ดอกที่สี่นะคะ ค่ะถึงดอกที่ห้าค่ะ ต่อไปก็ดอกที่หกค่ะ สอง สี่ หก แล้วก็ดอกที่เจ็ดนะคะ มาต่อที่ดอกที่แปดค่ะ แล้วก็ดอกที่เก้าค่ะ ต่อไปดอกที่สิบค่ะ แล้วก็ดอกนี้สิบเอ็ดนะคะ ดอกต่อไปสิบสองค่ะ จะจบงานนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็พันหัวเข็มขึ้นหนึ่งหลัก ปลดไว้หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นที่หลักที่สองเนี่ยนะคะ ตรงนี้ ปลดไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วรวบเข้าหากันทีเดียว จบงานแถวที่สี่สิบนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เหลือดอกอยู่ สิบสอง ดอก งานถูกลดนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ต่อไปแถวที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ลดไปอีกนะคะ ก็จะเป็นขึ้นโซ่สี่ จากจุดเริ่มต้นงานเลยนะคะ โซ่สี่เสร็จแล้วก็ไปที่กลางดอกเลย ค่ะ ขึ้นโซ่สี่มาเลยค่ะ พลิกงานกลับค่ะ มาพันหัวเข็มนะคะ มาขึ้นที่หลักที่สามนี่เลยนะคะ สามหลักค่ะ ลดแค่นี้นะคะ แค่ตรงนี้นิดเดียว ที่เหลือก็ลายปกติค่ะ ไปตัว V แรกเลยนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ไปขึ้นตัว V แรกโซ่หนึ่งแล้วก็ไปขึ้นตรงกลางค่ะ หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า เนี่ยนะคะ ถูกลดเข้ามาเท่านี้แล้วนะคะ จากตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้คืองานที่ใต้วงแขนนะคะ ถูกลดเข้าไปแบบนี้ ค่ะ จบตัว V แรกแล้วนะคะ เสร็จแล้วไปต่อตัว V ที่สองเลยแถวนี้ลายซ้ำนะคะ ถักวนไปได้เลยแล้วก็มาถึงตัว V ที่สามค่ะ ตัว V ที่สี่นะคะ แล้วก็ตัว V ที่ห้า ต่อไปตัว V ที่หกค่ะ มาถึงตัว V ที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ตัว V ที่แปด ถึงตัว V ที่เก้าค่ะ เสร็จแล้วถึงตัว V ที่สิบนะคะ แล้วก็ตัว V ที่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะขึ้นสามหลักนะคะ หลักที่หนึ่งหลักที่สอง ส่วนหลักที่สามเนี่ยค่ะ ขึ้นหลักแรกก่อน ปลดไว้หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง มาที่หลักตรงนี้ ค่ะ ปลดครั้งละสองห่วงนะคะ นะคะ ปลดสองครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายรวบทีเดียว เนี่ยนะคะ งานถูกลดเข้ามาแบบนี้ จากใต้วงแขนนะคะ นี่แถวที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เราก็จะเหลือตัว V อยู่สิบเอ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ ตัว V ถูกลดลงไป จากสิบสี่ตัวนะคะ ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดตัว ค่ะค่ะ ก็คลิปนี้ถึงแถวที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาต่อแถวที่สี่สิบสองนะคะ เนี่ยค่ะ งานถูกลดเว้าเข้ามาตรงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการแพทเทิร์นนะคะ คนถักได้ลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ทักมาทาง LINE ได้เลยนะคะ ขอแพทเทิร์นทาง LINE ได้นะคะ ค่ะ เผื่อจะไปใช้ประกอบในการถักนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากคลิปอย่างเดียวบางท่านอาจจะงงจะ จะใช้แพทเทิร์นคู่กันก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราถึงสี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ